ก็กราบสวัสดีชาวสกาทุกคนนะครับคือผมมาแล้วครับเอกนะพบกับการอัปเดตกิจกรรมในส่วนของโปรโมชั่น skin ถาวรสุดคุ้มนะครับเพียง 99 คูปองนะครับตั้งแต่วันที่ 28 เมษายนจนถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับก็ระยะเวลาจำกัดหน่อยนะก็มีในส่วนตามนี้เลยครับอลิเซเนียลเฟเรนโอเมนลินดิสแล้วก็ แม่สาวไม้เบสบอลเรานั่นเองนะครับแอสทิดเนาะ ก็ในส่วนของนี่การตี skin ทุกการเล่น 12 ครั้งนะครับวงแหวนแห่งความสุขเนาะ 28 เมษายนถึง 4 พฤษภาคมนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะส่วนตัวผมมองว่า ไม่แย่เท่าไหร่ไม่แย่เท่าไหร่ ใช่ในวงแหวนนะครับส่วนวงแหวนอื่นก็ตามนั้นตามนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะสักเท่าไหร่ครับ Star Seeker รีวิวไปแล้วเนาะอย่าลืมไปดูคลิปกันได้นะครับ ก็ในส่วน skin ที่เราจะรีวิวนั้นก็เป็นในส่วนของ support ตัวหนึ่งที่
ข้าเห็นสีแดง
ผมจะพูดว่ามันเก่งดีไหมนะแต่ก็กลางๆแล้วกันแต่มันก็ยัง แพ้มาหลอดอยู่ดีครับแต่ก็เดี๋ยวไปดูกันเกมเลยดีกว่าแล้วก็รู้ส่วน skin นี้เป็น skin ของไอ้นี่นะครับเป็นสมบัติแห่งไอ้นี่นะ นี่อยู่ในหมวดหมู่ของสมบัติประจำปีนะครับสมบัติซีซั่น2นะครับนี่ซีซั่น1ซีซั่น1ของปี 2024 จะเป็นในส่วนของกรอบรูปซีซั่น2ของ 2024 จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวโตโร่ยูโทเปียนนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเกมเลยดีกว่าเลยกูดู ขอเข้าสู่ในเกมเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็เป็นในส่วนของโตโร่โรมนะ ส่วนตัวมองว่า มันก็เก่งนะ
เกมจะสุดยอดเมื่อมีคุณอยู่
มันก็โอเคอยู่แต่ว่ามันก็ยังแพ้มาหลอดครับคือ มันจะสู้มาหลอดยังไงวะ มันหาทางสู้มาหลอดไม่ได้เลยตัวละครมัน
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
สู้มาหลอดไม่ได้ มังสวิรัตินะรู้ไหม อะไรกันนะ โอ้โหมากันหมดเลยเนี่ย เยอะเกิน โอ้ย เกินไป เก็บเอง ลองใช้ เล่นยากมาก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วเจอใครไม่เจอด้วยนะเจอลูอี้ สุดจริงๆ
ทุย อย่ามาแย้มกับกระทิง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เขาไม่ออกมาเลยครับ
เจ๋งแจ๋ว
ทำดีมาก รอสักพักเถอะ
ถอยไปให้หมดกระทิงดุมาแล้ว
พอซับก็ขึ้นไปบนปุ๊บเราก็ย้าย <laughs> เลนครับ ใช่นี่คือวิธีเล่นนะ เดี๋ยวพอรัดเขาอยู่เลนกลางปุ๊บ มาช่วยเขาเคลียร์ แล้วก็เดิน ประมาณนี้ วิธีเล่นครับ
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
ฝั่งตรงข้ามเป็นนิวสูนะ อันตราย
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวว่า
พุ่มไม้ด้วย
รอบนี้เขาเก่งมาก
Double kill.
สวยครับ
ไม่อยากจะเชื่อ
An ally has been defeated.
ไม่เป็นอย่างนั้นนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
เจ๋งแจ๋ว
ระวังเขาของข้าให้ดี
You have
จดจำเทวอนัสไว้ให้ดี
จะจำทิวนัสไว้ดีเนาะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จริงเราเลี้ย งสจวตก็ได้นะ ก็โอเค เลี้ยงสจวต
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัติรู้ไหม
An enemy has been defeated.
รวมตัว
An enemy has been defeated.
ถอย
รวมตัว
skill ultimate
You have defeated an enemy.
ยังไม่พร้อม
มันสวย
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
ตีเอาไว้ทำอะไร แล้วดูสกอร์เฟอร์เรน ต้นเกมเราค่อนข้างเข้าดีเข้าสวยครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราเอาสายฮิวก็ได้นะ สายฮิวยิงมา
ทุย อย่ามาแย้มกับกระทิง
อุ้ยไปแย้มกับกระทิง เอาอีกเขาเริ่ม ปั่นป่วนหัวใจตอนนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฟอเรนเข้า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว ขอโทษด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมโดนเยอะไปครับ เมจกับแฮร์รี่ก็เดินมาเติมพอดี
Ultimate.
โจมตีป้อมศัตรูเลย ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
โหถ้าผลักมันออกพอดีนี่คือแบบดีมาก
Your team has destroyed a tower.
ได้ มุมเมื่อกี้ไม่น่าเล่นครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ผม ก็คงเล่นไม่ได้แล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Ultimate.
สวย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ช่วยด้วย
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ฝั่งตาย
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
ระวังเขาของข้าให้ดี
You have defeated an enemy.
นวลเขาของข้าให้ดี อุ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมไม่รู้แครี่จะโดนซูม <laughs> เอ้ยมันซูมใช่ไหมเมื่อกี้
แย่งบัฟแดงศัตรูเลย ต้องการกำลังเสริม
ไม่ตาย ออกของดีสักด้วย
ทุย อย่ามาแหย่มกับกระทิง โอหังนะ ระวังเขาของข้าให้ดี
Bloodbath. Dominating.
<laughs> ไปแก้แผน เกือบ ผมมาเกือบตาย
ถอย
ทีก็ได้นะ
Your team has destroyed a tower.
ไว้ไปให้หมด กระทิงดุมา
Your team has destroyed a tower.
แล้ว
Dragon has been
แม่ข้าจะดูบ้าคลั่ง
จะได้ไม่ต้องกลับบ้านนะ
แต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
เข้าใจอยู่ว่า บางคนเราก็ขี้เกียจกลับบ้าน เดี๋ยวตายนะ
กระโดดทุบ
Legendary.
จะไปอยู่แล้ว
Dragon and Slayer have evolved. Shut down.
ต้องติ๊กบอก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ทำไมผมติ๊กบอกเพื่อนไม่ได้
skill item cooldown อยู่
คิวได้2รอบเลย
ได้เลย
แล้วไม่รับใหม่ เดี๋ยวเราออก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไกอาก็มาวิ่ง โตโร่ก็ต้องวิ่งครับต้องกินต้องใช้ แต่คอมเนี้ยน่าออกล้าง
เฮ้ย อย่ามาแย้มกับกระทิง ถอยไปให้หมดกระทิงดุมา
Team has destroyed a tower.
แล้ว
ฟอเรนโดนเจ็บเจ็บ นี่ขนาดฟอเรนโดนทุกคนแบบเจ็บมาก
โจมตี รูอี้
โอหัง
ไม่ตาย
Legendary!
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
ข้า วิรัตนะรู้ไหม ตีบ้านสิลูกตีสิ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่ตีแล้วข้าต้องตีเองใช่ไหมเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ได้เวลา หมดขยี้
Ultimate. Double kill.
ช็อตโชว์นาทีที่10ได้ไฮไลท์แล้วตอนแรกว่าคิดว่าจะไม่มีไฮไลท์
รวมตัว
Legendary. Shut down.
ถึงช่วงเวลาโปรดของข้าละ
ถึงช่วงเวลาโปรดของข้าแล้ว
ข้าจะเหยียบเจ้าให้จมดินเลย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ต้องเล่นสักเลนหนึ่งครับ นี่ต้องอีโมไหน
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
ใช่เหรอ เอ้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ
รวงเขาของข้ากระโดดทุบ
ฉีกให้เป็นชิ้น An enemy has been defeated.
คุณไม่รู้หรอว่าผมคือตัวล่อนะ และใครก็เข้าไปในนั้นล่ะ
An ally has been defeated.
ลึกไป ลึกจังลึกไป แค่นี้ อะไรไปจะขนาดนั้นล่ะพ่อหนุ่ม
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
ไม่ลึกนะเฮ้ย นี่มัน น้าบอกเอง
ถอยไปให้หมดกระทิงดุ
An ally has been defeated. Bloodbath.
ไหนใครอยากตายอีก
Nice assisting.
เกิด
ได้เลย
อุ้ย เอสุมันแม่นนะน่า มันก็ได้อยู่นะ
An
อ้าว
ขอโทษด้วย
ally has been defeated.
แย่ละ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัติรู้ไหม
An enemy has been defeated.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ครับก่อนเลย อาจจะออก
ได้เลย
amulet ก็ได้นะ ผมว่าผมต้องใช้เลือด ผม ต้องรีเลือด
ระวังเขาของข้าให้ดี
ขึ้นมาวะ แล้วมาเดินอ่ะไม่งั้นไม่ได้เล่นนะเว้ย ถึงแม้เราเลือดเยอะเราจะอึดแค่ไหนครับ
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
แล้วหมาผมก็เห่านั่นแหละ ผมเหลือจะเชื่อจริงๆ
Holy Dragon has been
น้อย
ถึงช่วงเวลาโกรธของ
defeated.
มัน
ข้าละ
เอาเละ
An enemy has been defeated.
สวย แล้วใครมาอีก
An enemy has been defeated.
ใครจะมาอีกไหม ผมกำลังดูอยู่ว่ามีคนจะมาเป็นเพื่อนไหม
An enemy has been defeated.
ไม่โดดใส่ผม เลยวะ โดดมา อ้าว เอ้า
Dominated.
ไม่ได้ทันกด S
อิกนิส
อีกนิด อีกนิดอะไรล่ะ ผมเข้าไม่ได้เลย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
คิวเลือดให้เฟอร์เรน จบเกมที่สวยงามสำหรับตานี้นะก็ค่อนข้างง่าย จริงมันก็ไม่ง่ายหรอกมันมีลูอี้อ่ะอาจจะ ต้นเกมอาจจะยืนยากนิดนึงพอ
Victory!
late game เรามีของแล้วเราโซนได้แล้วเพื่อนเขาเข้าใจในการเล่นเราก็ โอเคนะผมว่า สนุกดี ก็ ผมก็งงทำไมกดตกลงไม่ได้สักที ลาดนะครับ MVP เขาเล่นค่อนข้างดีนะเขาพากสวยมาก แต่เขาเดินวนตรงในบ่อผมก็ยังสงสัยอยู่ไอท่าสองลูอีที่เอากลับบ้านอะฮาอยู่ รอบนี้เขาเล่นกันดีนะครับก็ค่อนข้างดีกันหมดแหละเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาลงแหละ เขาเข้ามานี้นะผมออก amulet ด้วยนะครับ amulet คู่ไกอาเนาะ
ข้าเป็นเพียงผู้ทำลายล้าง มาเพื่อทำให้สงครามครั้งนี้สั่นสะเทือน
มาเพื่อสงครามครั้งนี้สั่นสะเทือน ตัวมันยังแพ้ทางมาลอดอยู่แล้วก็พูดไปในเปรยๆนะครับแต่ก็ อาจจะชดเชยในส่วนของมี damage เพิ่มขึ้นนิดนึง จากของ roam มี damage แล้วก็เราไม่ต้องมานั่งสลับในส่วนของเมื่อก่อน Genesis เนาะไม่ใช้คำว่า Genesis ป่ะผมจำไม่ได้ของ roam เก่าที่มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ งั้นก็ค่อนข้างดีในไอ้นี่นะครับแต่ skin นี้ มันก็จะคล้ายๆกับ skin เดี๋ยวผมเปิดให้ดูผมไม่แน่ใจว่า ใช่ skin ทีรี่หรือเปล่านะ ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน skin ทีนี้ ไม่ใช่ดิยูโทเปียมันต้องเป็นอีกอันหนึ่งป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมลืมแล้ว ช่างมันแล้วกัน ก็ จากกันตรงนี้เลยกันนะครับก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นอะไรจะกดทำที
หากไปยุ่งกับวัวกระทิง
<laughs> จะเป็น
แล้วเจ้าจะได้รับเขาที่แหลมคม
กำลังใจ เขาแหลหมอระวังโดนตัดเขานะ แล้วก็ระวังเขาไม่รักตัวเองด้วยนะ คม คมบาดตา การกระทำบาดใจ เอ้ยแล้วเจอกันเจ้าเนบัตตอนนี้อย่าลืมไลค์ล่ะกดรับด้วยนะ <laughs> ทำไมปากเป็นอย่างนั้นวะเด็กดัดฟันเริ่มเล่นผมอีกแล้ว อย่าลืมกดไลค์ล่ะกด sub นะ bye ช่วงนี้เจ็บคอนะก็อาจจะไม่ได้ตะเบงเสียงมากนะ ก็แล้วเจอกันเจ้าเน บัตตอนนี้